เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำท่านไปไหว้ พระพุทธมงคล ชมวิหารสีทองงามอร่าม ที่วัดศรีพันต้น ถนนเจ้าฟ้า ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดน่าน มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ จังหวัดน่านเป็นเมืองเล็กๆในภาคเหนือของประเทศไทย ที่มีความเงียบสงบ ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในเมืองนี้ ยังคงดำเนินไปด้วยความเรียบง่าย โดยมีกลิ่นอายของเมืองล้านนา วัฒนธรรม ประเพณีและวิถีชีวิตของผู้คน ที่ดูเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดคนจากต่างถิ่น ให้เข้ามาเยี่ยมเยียนเมืองน่านได้พอๆกับธรรมชาติ ที่มีความบริสุทธิ์ และสวยงามเกือบตลอดทั้งปี ดังคำขวัญประจำจังหวัดน่านที่ว่า แข่งเรือลือเลื่อง เมืองงาช้างดัง จิตรกรรมวัดภูมินทร์ แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง วัดศรีพันต้น เป็นวัดที่อยู่ในตัวเมืองน่าน ถนนเจ้าฟ้า ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน สร้างขึ้นโดยพญาพันต้น เจ้าผู้ครองนครน่าน แห่งราชวงศ์ภูคา ซึ่งครองนครน่านระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ชื่อวัด จึงเหมือนกับนามผู้สร้าง คือพญาพันต้น วัดนี้ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ภายในวัด มีวิหารที่สวยงาม สวยเด่นเป็นสง่าด้วยสีทองงามระยิบระยับ เป็นอีกวัดหนึ่งในจังหวัดน่าน ที่มีจิตรกรรมปูนปั้นที่สวยงาม โดยเฉพาะพญานาคเจ็ดเศียรที่เฝ้าบันได หน้าวิหารสีทองเหลืองอร่าม ที่สวยงามตระการตา มีความอ่อนโยน มีชีวิตชีวา ซึ่งปั้นแต่งโดยช่างชาวน่านชื่อนายอนุรักษ์สมศักดิ์ หรือสลารง ภายในวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธานนามว่า พระพุทธมงคล เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์สีทอง งดงามสง่า ด้านหลัง เขียนภาพจิตรกรรมที่งดงามมาก เป็นภาพเทวดากำลังเหาะเหินบนอากาศ นอกจากนี้ ยังมีภาพเขียนลายเส้นประวัติของพระพุทธเจ้า และประวัติการสร้างเมืองน่าน โดยช่างชาวน่าน เป็นภาพเขียนลายเส้นลงสีธรรมชาติสวยงาม และทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง วัดศรีพันต้น เคยเป็นที่พำนักของหลวงปู่ครูบาชันทะ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีพันต้น ซึ่งเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีวิชารักษาคนป่วย ด้วยการเป่าคาถาเสกน้ำมนต์ และการใช้สมุนไพรพื้นบ้านรักษา ได้ผลดีมาก โดยเฉพาะโรคกระดูก และแผลอักเสบจากตุ่มฝีหนอง ตลอดชีวิตของครูบาชันทา ท่านได้เมตตาไปรักษาคนป่วยในโรงพยาบาลน่าน เป็นประจำทุกวันจนถึงแก่มรณภาพ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์